D J.
ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีมวยแก้ว
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนแก๋วทุกท่านนะผมก็อยู่กับผมเองนะครับซุปเปอร์แก๋วแอดแก๋วนะผมอยู่ slot สี่เฮดนั่นเองนะผมมาดูกันเลยวันนี้อยู่เกมกิเลนนะผมมา จะรอดนะผมเกมชีเรน เราก็จะซื้อไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะ เท่าไหร่เนี่ย น่าจะได้ bet แปดสิบหรือเปล่าขออนุญาตนะผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะทุกคนเราก็มีทุนมา หกพัน นะเราก็จะซื้อไปเลยนะทุกคนเนาะก็เหมือนเดิมได้เสียลงให้ดูนะผมโอเคซื้อตันไปเลยนะรอบเดียวนะผมมา let's go ครับผมรอหรือเปล่านะฮะ นี่ไปเลยนะเกมกิเลนนะฮะ เป็นหลาไปจำนะทุกคนเมื่อวานก็เล่นไปแล้วนะมันเมื่อวานเราแตกว่าเออ ไม่รู้แตกหรือเปล่านะผมเมื่อวานนะก็เล่นไปแล้วเมื่อวานหรือวันก่อนนี่แหละเออห้าตัวนะสวยงามนะผม ใครเข้ามาแล้วก็นะผมฝากกดไลค์ให้แอดด้วยแล้วกันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ spin เก้าครั้งนะผมกับคุณโอ้คุณหนักอยู่นะคูณสามเลยนะ โอเคฮะลุยกันไปนะผมขอให้ปังนะฮะไม่ใช่ปังปีนาศนะฮะปังปัง Let's go let's go let's go combo หน่อยพี่ combo หน่อยพี่ อุ้ยทรงนี้นะทรงฟรีจัดเลยนะขนาดวายมายังไม่ combo นะผมเวอร์วังเวอร์วัง ไหลปุยลุยไปไหลปุยลุยไปนั่นแหละลูก ชีช้ำกระหล่ำปีนะฮะถังเงินก็ได้นะโอ้โหไม่ลงนะผมมันก็เกินไป เคี้ยวผมหรือสี่ครั้งนะทุกคนตอนนี้นะกำไรไม่มีเนี่ยขาดทุนยับเยินเลยนะเอลงมาลูกพ่อบ้า ไม่ลงนะฮะ คูณสิบแล้วนะฮะล่าสุดอุ้ยสวยงามนะดอกนี้เอาไปฮะ คิวไม่ลงว่ะ scatter เพิ่มมาอีกหนึ่งครั้งดีงามฮะ คูณสิบสามไปแล้วครับผมทุกคน อืม combo บ้างนะใต้ spin ก็รู้สึกดีแต่ว่าอยากให้พี่ combo บ้าง combo หน่อยพี่เออ ดูมือนั่นแหละทางขึ้นมา โอ้ไม่ลงนะ combo แบบน้อยมากเลยนะ เรียกจัดนะผมเกลียดนะเกลียดนะเกลียดนะเกลียด ได้มาที่สองพันเองนะฮะ โอ้ยจบแล้ว เอาอยู่ฮะดอกนี้ อ้าว ไหลหน่อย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  เอมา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  โอ้โหไม่มานะ สลับได้ไหมเนี่ยโอ้จบแล้วทุกคนได้มาที่สี่พันนะ ก็ยังไม่เจ๊งนะทุกคนเจ๊งอยู่แหละแต่เจ๊งไม่เยอะนะผม อ่าไล่ไปที่ bet หกสิบนะผม แล้วสี่พันห้านะผมสี่พันวะ ห้าตัวอีกไปเนี่ย ห้าตัวโอ้ได้แค่สี่นะครับผมโอเคฮะ เล่นต่อนะลุ้นกันไปไลค์กันคุณนะ โอ้โหรอบนี้ได้สปินมาเพิ่มแค่แปดนะครับผม สปินแปดนะผมได้น้อยกว่าตาที่แล้วอีกนะฮะตาที่แล้วได้เยอะยังไม่แตกนะได้น้อยจะเหลืออะไรนะผม เอาอยู่นะ เผื่อแบบได้น้อยอาจจะคอมโบดีกว่าได้เยอะนะผมเอเอช่องสองนะเอาหน่อยพี่โอ้ยเนาะ พี่มีร้อยเอเธอร์นะ เราก็จะมีแต่เสียกับเสียมันก็เวอร์วังอลังการไป เคมาแล้วผมสวย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้จะไม่รอดสักตาเลยหรอพี่ก็เวอร์ไป โอ้ โอ้ สภาพแวดแลบนะฮะ <laughs> โอเคผมก็แจ้งอย่างเป็นทางการนะฮะก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะฮะผมคลิปนี้หรือไม่ชอบแล้วผม ก็ฝากกดไลค์นะฮะสำหรับคนดูที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็เหมือนเดิมอย่างที่เคยบอกไว้ได้เสียผมลงให้ดูนะทุกคนเนาะไม่มีหลอกตานะทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับไว้ครับผม